ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Swaggy P ค่ะ และคลิปนี้นะคะแจมจะพาทุกคนมาดูแจมทำ reaction ค่ะ ละครที่แจมเคยเล่น และนี่นะคะก็เป็นละครทั้งหมดเลยที่แจมเคยเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุสานคนเป็นรับบทเป็นอุสานะคะ แล้วก็มีเรื่องเพลิงพระนางนะคะ รับบทเป็นเจ้านางทองพญาค่ะ ก็คือว่าตั้งแต่เล่นละครจบไปเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสได้มาดูซ้ำเลยหลายปีแล้ว แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้กลับมาดูก็ไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงเนาะแบบว่าจะอายไหมจะเขินไหมแล้วก็เฮ้ยซีนนี้ซีนนั้นเราทำได้ดีไหมหรือว่าถ้ามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเนี่ยแจมก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องชาชาชาทารักค่ะทุกคน เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่แบบว่ามีความฝันฉันอยากจะเป็นนักร้อง แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นใจกับเธอเหลือเกินนะคะ ก็เรื่องนี้นะคะแจมก็รับบทเป็นการะเกดนะคะในเรื่อง ก็จะมีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นมากมาย และซีนที่แจมจะพาทุกคนไปดูวันนี้นั่นก็คือซีนนี้เลยจ้า
จดหมายมาให้กำลังใจด้วยอ่ะ เปิดเลย
ใครเหรอ
อืมสงสัยจะเป็นแฟนเพลงเธอมั้งอืมเปิดเร็ว
แล้วแบบโดนแกล้งส่งจดหมายมาเกี่ยวกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีสมาธิร้องเพลง
มานี่มานี่มานี่
มันยากตรงที่ต้องร้องเพลงไปแล้วก็ร้องไห้ไปทุกคน จำได้เลยว่า ซีนเนี้ย ถ่ายถึงแบบตีสามตีสี่นะ
ขอเรียนเชิญคุณแก้วตาทารักษ์มาขับร้องบทเพลงได้แล้วครับ
เรียกแล้ว แก้วตาเขาเรียกเธอแล้วน่ะรีบไปสิไปเร็วไปเร็วไปร้องเพลง ออกไปเลยตอนนี้แหละ
โดนแกล้งตลอด
ท่านอธิบดีเกิกศักดิ์หน้ามืดตกบันไดบ้าน อาการน่าเป็นห่วง เพราะจนป่านนี้ยังนอนเงียบพูดไม่ได้
ซีนนี้ถ่ายตอนประมาณแบบ
ภรรยาและลูกสาวใจจะขาดไปตามๆกัน
ตีหนึ่งแล้วมั้ง
เหมือนยืนอยู่คนเดียวแค่เพียงลำพัง ก็เหลือแค่เพียงความหวัง
พี่โอดเป็นพระเอกนะคะเรื่องนี้
ที่มันช่างดูมืดมน
ดูดิ
ไม่มีใครจะเข้าใจได้เลยสักคน อยู่อย่างทุกข์ทน ยอมให้คนเขา แก
อื้อหือ
อยากหนี
ทำไม
อยากจะไป
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้
นี่คือคนที่แบบ
ทำแบบนี้
แกล้งเรานะ
ก็เท่ากับว่าเราส่งเสริมมันชัดๆเลยนะคะคุณแม่
ทำให้เราแบบไม่มีสมาธิร้องเพลงอะไรเงี้ยอยากให้เราแพ้ก็คือฝั่งฝั่งตัวร้าย
นี่ไม่ใช่ความคิดของทับทิมนะคะ คุณผู้หญิงคิดเองนะคะ แกไม่ต้องมาตอกย้ำนางทับทิม
ไม่มีใครจะเข้าใจได้เลยสักคน อยู่อย่างทุกข์
ซีนนี้ถ่ายแบบสามสี่เทคได้เพราะว่าแบบ
ยอมให้คนเขารังแก
หลายมุมกล้องมากก็ต้องร้องไปแล้วก็ร้องไห้ไป
อยากหนี อยากจะไปให้ไกลไกล อยากมีคนที่เข้าใจ
ตอนนั้นร้องแล้วก็แบบ
ในตัวฉัน
ในใจคิดว่าแบบเหนื่อย
อีกกี่วันจะผ่านพ้น
แบบ ถ่ายละครทุกวันเลยงั้นเหนื่อย
ต้องทนไปถึงไหน เรื่องร้ายๆจะหมดไป
แบบอยากกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย
จากใจ
แบบคิดถึงพ่อ
เสียที
ก็เลยร้องออกมา
เมื่อไรฟ้าจะสดใส เมื่อไรจะยิ้มได้สักที ไม่ต้องทนอยู่อย่างนี้ให้มันทรมาน
แบบสำหรับแจมนะจำปรบมือให้ตัวเองแบบ รัวๆเลยเพราะว่าแบบ ท้าทายความสามารถแบบโคตรๆคือร้องเพลงไปด้วยร้องไห้ไปด้วยคือสำหรับซีนนี้คือจำแบบประทับใจมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันวันซ้อมใหม่อีกทีหนึ่งนะ
ซีนเนี้ยคือเราประกวดเราได้เป็น
ร้องเดี่ยวขึ้นมาก่อนเลยเปิด
ศิลปินแล้ว
แล้วก็เสร็จแล้วเป็นท่อนของแสงจันทร์
ความยากคือเราต้องมาร้องเพลงกับคนที่ เขาร้องร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะทั้งคู่ทั้ง เพราะ ทั้งสองคนนี้ร้องเพราะแล้วเราแบบ คุณคือนักร้องเสียง คือไม่ได้ร้องเพราะเท่าอ่ะแล้วแบบโคตรกดดันเลยแบบว่า ทำไมเอาฉันมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออร้องสดนะ
ได้
ร้องในซีนอ่ะ
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ โอ้ย
อายคงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง
อืม
ยอมเจ็บยอมมีหัวใจ
เป็นไงเสียงแต่ละคน
พัง สั่งเดสั่งฟังหัวใจเจ้าของได้แต่กอดตัวเอง
อ่าแล้วดูเรา
เจ้าก็เขาเขาก็เจ้าคงบ่ห่างจังเจ้าก็อยู่เทียงนา
อ่ะซ้อมรวมกันนะคะ
บังเขายางผ่านไป
หลายได้ยิน
มีแอบขำนะ
รอเจ้าอยู่ได้
ตอนท้าย
คำแพ
ฉันแอบขำมาก ละครเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นละครเพลงเรื่องแรกที่ทำให้แจมมีโอกาสแบบร้องเพลง แล้วก็ได้มีโอกาสไปออกงานคอนเสิร์ตเนาะแบบที่เนี่ยที่จำไปนะที่ใต้โหคนเยอะมากคนไปแบบรอดูเราเยอะมากๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราได้มีโอกาสร้องเพลง ได้มีโอกาสแสดงความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงนะคะ ก็ ถือว่าละครเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จในความรู้สึกแจมมากๆแล้วว่าแบบเออครั้งหนึ่งเราได้ร้องเพลงให้คนเยอะๆได้ดูค่ะ โอ้โอคลิปนี้ยังมีต่อนะคะ ไปดู part สองต่อได้เลยค่ะ